สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเอกก็นำเลขซองซองละ500,000นะคะ 500,000 บาทนะคะมาฝากแฟน FC หรือเพื่อนๆทางช่องเช่นเดิมนะคะ เลขซองซองละ 500,000นะคะเป็นเลขปู่45นะคะท่านได้มานะคะ สำหรับ เลขปู่45นะคะแอดมินก็เคยเอามาลงนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ย้อนไปหาดูได้นะคะก็ ปู่เขาแต่ก่อนนะคะหมายถึงแต่ก่อนนะคะปู่ก็จะเปลี่ยนตัวเลขบ่อยนะคะ แอดมินก็ไม่รู้จะเอาตรงไหนลงนะพออีกวันปู่ก็เปลี่ยนเป็นเงี้ยแอดมินก็เลยงดไม่ได้ติดตามนะคะพอ แล้วก็เคยเอาเลขซองมาลงให้เหมือนกันนะคะก็ไม่เข้าเลยนะคะแต่พักหลังนะคะเลขซองก็เข้ามา ติดติดกันเลยนะคะ งวดนี้อีกก็เลยเอามาฝากนะคะ ตัวเลขนะคะก็ไม่เยอะนะคะ บนนะคะเม็ดเดียวเองเนาะ ปูบอกว่า6กับ4นะคะจะมา1ตัวนะคะ6กับ4นะคะจะมา1ตัวบนนะคะ เลข2ที่ให้มานะคะ068นะคะ ย้ำนะคะเลข2ที่ให้มานะคะก็ให้มาแค่068นะคะแต่ มาจับคู่ให้นะคะเผื่อ บางท่านนะคะ ซื้อไม่เป็นเนาะจับคู่ไม่เป็นนะคะก็ จับคู่ให้6808นะคะก็ อย่าปู45นะคะบอกว่าไม่ต้องกลับนะคะแต่เอคิดว่า เรากลับดีกว่าเนาะกันพลาดนะคะแล้วก็ตัวเลขก็ไม่เยอะเนาะตัวเลขก็แค่เม็ดเดียวนะคะห่างเดียวก็ ให้เล่นบนอย่างเดียวนะคะ ย้ำนะคะตัวเลขซองละ 500,000นะคะงวดที่ผ่านมานะคะเข้า32นะคะ ล้านแตกนะคะ งวดนี้นะคะก็เม็ดเดียวนะคะ3ตัวเม็ดเดียวบนนะคะคือ068นะคะย้ำนะคะ3ตัว068ตัด จับคู่2ตัวให้นะคะ6808นะคะอันนี้ให้เล่นบนให้เล่นบนอย่างเดียวนะคะ ปู45บอกว่าไม่ต้องกลับนะคะแต่แอดมินคิดว่ากลับ กันพลาดก็ไว้ก็ดีนะคะเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าเลขมันจะออกตรงๆหรือเปล่าเนาะเรากลับไว้ดีกว่าเพราะว่าตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะเม็ดเดียวแล้วก็เล่นบนอย่างเดียวนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขซองละ 500,000 บาทนะคะ ทางช่องก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้ค่ะก็ไม่ว่ากันนะคะ เอก็ฝากกดติดตามช่องเอด้วยนะคะเอพารวยนะคะอย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะแคปหน้าจอไว้ดูนะคะกันพลาดกันลืมนะคะหรือเอาไว้ดูว่าเลขซองซองละ500,000งวดนี้นะคะจะเข้าหรือเปล่านะคะก็แคปหน้าจอเอาไว้ดูนะคะ สำหรับ เพื่อนคนไหนนะคะที่แคปไม่เป็นเนาะเราก็ จดเอาไว้นะคะจดเอาไว้ดูนะคะว่าเลขซองงวดนี้นะคะจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะแอดมินเอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ